มาเรื่องนี้นะคะวันนี้หนุ่มเทสสไตล์ร็ Rock and Rob, อกแอนด์โรบุรินแห่งวงกรุ๊ปไรเดอร์นะคะ yeah. เขาขออาสาพาเราไปชมบรรยากาศการซ้อม The Famous Five Concert ค่ะนี่ยามาอนเนียทำไมอะเอาเพลงของนี่มาไฮดรามาไงอ๋อรอนี่เขาบอกว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นวันเสาร์นี้นะคะที่ i ินด o r s t a d i u ียมหัวหมากนะคะพร้อมกับจะพาไปพูดคุยกับสาวอ้อมสุนิษาน้องอ้อมถอยดีกว่าแล้วก็ผู้บริหารดาวังกรนะครับถูกต้องค่ะที่มีคิวจะขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะคะจะเป็นยังไงเตรียมตัวไปถึงไหนอ้าวไปชมกัน สวัสดีครับวันนี้ตามผมมาดูการซ้อมคอนเสิร์ต The Famous Five นะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ในพาร์ทของผมเนี่ยผมมีร้องหลายๆเพลงครมีเพลงไกลเท่าเดิมซึ่งเป็นเพลงของไฮดร้าแล้วก็จะมีเพลงอีกหลายๆเพลงของกรุ๊ป Riders ที่หลายๆคนอยากจะได้ยินกันในวันนั้นนะฮะก็เดี๋ยวตามเข้ามาดูฮะ รู้ไหมว่าส่งใจเป็นไงขอบคุณทุกเรื่องราวทเกนาทีในวันนี้ช่างน่าเยินเยินขอบคุณทุกสายเรียบร้อยครัเมื่อกี้ซ้อมกันไปเรียบร้อยแล้วผมจะไปสัมภาษณ์พี่ออมว่าพี่ออมรู้สึกยังไงที่ได้มาร้องเพลงเธอทั้งนั้นของกรุ๊ปไรเดอร์ พี่อ้อมครับสวัสดีครับพี่รู้สึกยังไงที่มาร้องเพลงของครูไรเดอร์ในวันนี้พี่โอ้ยกลัวครับกลัวท่องเนื้อไม่ได้กลัวจาเนื้อไม่ถูกเพลงนี้เพราะค่ะเป็นเพลงที่เพราะจริงๆอ้อมชอบโดยทุนเดิมอยู่แล้วอ้อมชอบเลยขอบคุณที่ให้ร้องด้วยมีศิลปินรุ่นพี่มาบอกว่าแฮปปี้มากๆขอบคุณที่ให้ร้องด้วยขอบคุณมากๆที่มาร้องไว้ให้เกียรติเรามาครับวันหลังไม่ร้องถอยดีกว่าเลยนะย้อยดีกว่าไม่อา <łość> <Harriet> ดีกว่าอย่าร้องไม่พอกว่าเรามีความสุขครับสวัสดีครับซ้อมมาถึงไหนแล้วฮะก็ตอนนี้เป็นซ้อมกันครั้งซ้อมครั้งที่4ของของบุลินแล้วนะฮะครเราเริ่มมาจากการแค่เบสกรองกีตาร์แล้วก็คีย์บอร์ด แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ครบทีมที่สุดครับเพราะว่าจะมีเครื่องเป่ามา4ชิ้นนะครับของรูปไรเดอร์สายด้วยัเครื่องสายมา7ชิ้นครับซึ่งมากันครบแล้วะกันแล<อ>้วร<อ>ถามว่างานนี้พี่บุรินมีอะไรมาเซอร์ไพรส์บ้างฮะเซอร์ไพรส์ของของผมน่าจะเป็นเพลงไต่เท่าเดิมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเพลงที่ตัวเองชอบมากๆแล้วก็ไม่เคยร้องที่ไหนเลยจนเราร้องที่งานดังครั้งแรกนี่นะ,ค,ะครับครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอแอบสัมภาษณ์คุณสุนิสาสุกุลสังนะฮะมีคนฝากถามว่าพี่อ้อมได้ข่าวว่าเต้นสุดฤทธิ์เลยั้นงคี ก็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 เป็นเป็นแบบว่าเป็นแบบเซ็กซี่อย่างเงี้ยต้องเต้นยับอยู่แล้วเพราะปกติเว้ยเต้นเยอะกว่านี้พูดไปแล้วอัง ต้องใส่ศิลปินจะแพ้แสงนะใส่แว่นดํากันทั่วหน้าเลยนะนักสึก็ความซ้อมกลางวันขัม่้อ๋อว่าซ้อกลางคืนเอาวันนี้นะคะเขาบอกว่ามีบัตรคอนเสิร์ตมาแจกค่ะสำหรับผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาตอนนี้5สายสายละ2ใบนะคะแล้วเขาจะให้โค้ดกันไปรับบัตรที่หน้างานค่ะใช่เบอร์ตอนนี้เลยนะครับเวลาหมดลงแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ